สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปทำผักกาดดองนะคะ หรือส้มผักนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเลยผักของเราเนาะมันอ่าเหตุเกิดจากเอามาทำอาหารนะคะ ทุกคนแล้วก็ลืมเอาเก็บเข้าตู้เย็นเนาะพอตื่นขึ้นมามันเหี่ยวแล้วเนาะทุกคนก็เลยไม่อยากทำอาหารเนาะก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะเอามาทำผักดองดีกว่าเนาะ คือไม่ต้องทิ้งนะคะทำผักดองได้เนาะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เอาผักส่วนที่มันเหี่ยวที่เรา ทิ้งไว้แล้วนะคะ เอามาหั่นให้มันเป็นประมาณนี้เลยหั่นให้มันเป็นชิ้นๆนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะหั่นแล้วเราก็จะแกะออกนะคะ แกะออกทีละทีละกาบทีละกาบเนาะแกะออกจากกันนะคะ ทุกคน ทำไปเรื่อยๆจนผักของเราจะหมดนะคะ ทุกคนค่ะ คือ คือบางทีผักที่เราซื้อกระหล่ำเงี้ยค่ะ ที่เราซื้อมาใหม่ๆเนาะมันสดเกินไปถ้าเวลาเราจะจะทำผักกาดดองอย่างเงี้ยเขาก็เอามาเหมือนกับมาแกะมาแกะเอากาบมันออกนะคะ ทุกคนแล้วก็เอาไปตากแดดไว้ หรือผึ่งลมให้มันให้มันเหี่ยวก่อนเนาะมันจะได้ไม่แบบกรอบมากเวลาเวลาเราคั้นมันจะได้ไม่แตกนะคะ ทุกคนค่ะ แต่อันนี้เราก็น่าจะน่าจะใช้ได้เลยอะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกข้างนอกตู้เย็นคืนนึงแล้วเนาะ คิดว่าน่าจะใช้ได้เลย คือไม่ต้องเสียเวลาตากนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็จะคลี่มันออกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะเอาออกให้มันหมดทุก ทุกกลีบทุกซอกเนาะเวลาเราคั้นมันจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ ทุกคนมันจะได้ง่ายต่อการ คั้นเนาะ เราก็จะออกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะคลี่ออกให้หมดเลยเนาะ จะไม่ให้มันเป็นก้อนนะคะ ทุกคน พอเราได้แล้วเนาะทุกคนเราก็จะเอาเกลือนะคะ เกลือมา มาโรยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเราก็จะ แล้วเราก็จะคั้นเลยนะคะ ทุกคนเราจะคั้นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะประมาณสิบ สิบนาทีสิบห้านาทีได้นะคะ จนกว่าน้ำในผักจะออกเนาะหรือว่าจนกว่าผักจะอ่อนตัวนะคะ ทุกคน ผักนี่ก็ค่อนค่อนข้างที่จะทำง่ายนะทุกคนเพราะว่าเขาเหี่ยวแล้วเนาะแต่แต่ถ้าผักที่แบบว่าซื้อมาใหม่ๆแล้วมาทำเลยนะคะผักมันจะกรอบมันจะทำให้ผักหักเนาะแล้วมันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทุกคนมันจะมันจะไม่เป็นแบบเป็นใบแบบนี้เนาะ เราก็จะคั้นคั้นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนขยำขยำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจนกว่าจะได้เนาะจนกว่าจะได้ที่เนาะ น้ำเริ่มจะออกแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มจะได้แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเราก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะทุกคน เราก็จะคั้นต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ คั้นต่อไปอีกสักประมาณห้านาทีนะคะ ทุกคน พอเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะล้างนะคะ ทุกคนค่ะ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนล้างทำความสะอาดนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะล้างล้างล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ คือขั้นตอนนี้คือขั้นตอนล้างแล้วนะคะ เราก็จะล้างแล้วเราก็จะปั้นบิดให้แห้งเลยนะคะ เท่าที่จะแห้งได้เนาะทุกคนค่ะ บิดให้แห้งเลยนะคะ เท่าที่จะทำได้ บิดเอาน้ำออกนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ผักดองของเราประมาณหนึ่งจานเนาะ จากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะทำการแช่ข้าวไว้ก่อนเนาะ ข้าวในวันนี้ของเราจะใช้ข้าวเจ้านะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเราไม่มีข้าวเหนียวเนาะ เราก็จะเปิดน้ำแช่ข้าวไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไป เอาไปแช่ผักดองของเรานะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็เท เทผักของเราที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ ลงในอ่างเนาะ จากนั้นเราก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ ทุกคนค่ะ เติมเกลือแล้วก็เติมผงนัวลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครไม่กินผงนัวไม่เติมก็ได้นะคะ เราก็จะเติมลงไป จากนั้นเราจะตามด้วยกระเทียม กระเทียมฝานนะคะ ทุกคน เราจะฝานให้มันเป็นกลีบๆเนาะ ถ้าอากาศแบบนี้แดดๆแบบนี้ ทำวันนี้พรุ่งนี้ก็สามารถกินได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ จะเปรี้ยวกำลังดีเลยเนาะ เราก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยพริกสดเนาะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำนะคะ ทุกคน เทน้ำที่เราแช่ข้าวไว้นะคะ เอามาแช่เนาะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำให้เปรี้ยวนะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็ คลุกให้เข้ากันนะคะทุกคนค่ะ เวลาเราแช่เราจะให้น้ำมันท่วมท่วมผักนะคะ ทุกคนเราก็กดเนื้อผักลงเนาะเพื่อที่จะให้น้ำมันท่วมนิดนึงนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็จะเอา เอาไอ้ไอ้แรปมาแรปไว้นะคะ ทุกคน แต่ถ้าทุกคนมีกระปุกหรือว่ามีกล่องนะคะ ทุกคนค่ะเราก็สามารถใส่กระปุกหรือกล่องได้เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่า กระปุกหรือว่ากล่องเรามันหมดนะคะ มันใส่ของไว้ในตู้เย็นเต็มเลย เราก็เลยจะใส่ใส่ในกระมังนี้ไว้เลยนะคะ ทุกคนเราก็จะแลบทิ้งไว้นะคะ แล้วก็จะเอาไว้เอาวางไว้ข้างนอกนะคะ ทุกคนค่ะ จากวันนี้จนถึงพรุ่งนี้เราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้
ทุกคนค่ะ ผักเราดองไว้แล้วนะคะ เราก็จะเอาใส่ถุงเนาะ ใส่ถุงประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเอาใส่ตู้เย็นเนาะประหยัดพื้นที่ เราก็จะเอาใส่ถุงถุงหนึ่งก็สามารถกินได้มื้อหนึ่งนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้เลยเนาะ เราก็จะมัดปากอย่างดีเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ เราก็จะได้ผักดองสามถุงนะคะ ทุกคนสำหรับกินแต่ละมื้อเนาะพอดีนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาใส่ในตู้เย็นของเรานะคะ ทุกคนเพื่อเอาไว้กินนานๆเนาะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะผักดองของเรานะคะ ทุกคน